ร่วมกัน ปกป้องชื่อเสียงของประเทศเราไม่ให้มีการส่งออกยาเสพติดไปยังประเทศปลายทางนะครับก็ครั้งนี้เนี่ยก็ผมต้องขอชื่นชมเจ้าที่ของเรานะเพราะว่าในในที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นเนี่ย แผ่นบรรเทาปวดที่เราแปะตามไหล่ตามหลังเนี่ยก็คือเขาก็ออกแล้วซุกซ่อนมาในนี้และที่ห่อทั้งหมดเนี่ยมันห้าสิบ ห้าสิบกล่องเนี่ยมันมีซ่อนมาแค่ห้ากล่อง ถ้าเจ้าที่ก็ตอนนี้เราก็ขยายผลทำงานก็อย่างที่ท่านผอได้กล่าวคือบชปสปปส ก็เราก็เอาข้อมูลไป ให้เขาแล้วก็เขาไปขยายผลต่อไปครับ
ไม่มีชื่อคนส่งหรอครับเพราะว่า
มีครับมีต้องมีแล้วแต่ว่าเปิดเผยไม่ได้อย่างนี้ไงเขาก็เอาไปขยายผลต่อไป
แสดงว่าคนนั้นคืออยู่ยังเป็นผู้ต้องสงสัยใช่ไหมครับ
ก็ก็ต้องดูว่าเขาส่งออกเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลหรือใช้ชื่อคนอื่นสวมมาก็ต้องไปสืบสวนทาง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 ลับต่อไปครับ แต่ในส่วนของศุลกากรเนี่ยเราจับที่ท่าที่นำเข้าส่งออกแล้วก็ประสาน
เป็น
กับหน่วยงานที่เราทำงานด้วย บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะมีนักการเมืองหรือว่าผู้มีอิทธิพลเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการส่งออกเฮโรอีน
ต้องถามนำเลย <laughs> ถามว่ามันมาแล้วก็แปะส่วนนี้ที่ไปรษณีย์ แล้วก็เปลี่ยนมันอยู่นี่แหละ คือผมถึงบอกว่าชื่นชมหมดเลย มันมีเพียงห้ากล่องจากห้าสิบกล่อง คือถ้าเราเปิดไปเนี่ยห้ากล่องแรกเราไม่เจอเงี้ยก็ไม่มีกำลังใจจะตรวจต่อละถูกไหมอันนี้เจอที่ดูว่ามันเนียนมาก น้ำหนักก็ใกล้เคียงนะผมว่าใกล้เคียงกัน เออน้ำหนักน้ำหนักเท่ากันเลย
โหลโหลโหลครับขออนุญาตเพิ่มเติมท่านท่านรองนะครับ
ร่วมกัน ปกป้องชื่อเสียงของประเทศเราไม่ให้มีการส่งออกยาเสพติดไปยังประเทศปลายทางนะครับก็ครั้งนี้เนี่ยก็ผมต้องขอชื่นชมเจ้าที่ของเรานะเพราะว่าในในที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นเนี่ย แผ่นบรรเทาปวดที่เราแปะตามไหล่ตามหลังเนี่ยก็คือเขาก็ออกแล้วซุกซ่อนมาในนี้และที่ห่อทั้งหมดเนี่ยมันห้าสิบ ห้าสิบกล่องเนี่ยมันมีซ่อนมาแค่ห้ากล่อง ถ้าเจ้าที่ก็ตอนนี้เราก็ขยายผลทำงานก็อย่างที่ท่านผอได้กล่าว